When I tell you I'll be fine, I still want you by my side. Please just try to read between the lines.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golf Crypto ไทย ช่องที่จะรีวิวตัวเกมแบบสั้นๆ และแนะนำขั้นตอนการเข้าเล่นเกม ช่องนี้ไม่ได้ชักชวนให้มาเล่น เกมตาม หรือลงทุนตามแต่อย่างใด ผู้ชมต้องพิจารณาและยอมรับความเสี่ยง ด้วยตัวท่านเองก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Crypto Gangster นะครับ EP ที่ 1 นะครับ หลังจากเมื่อคืนที่ได้ไลฟ์ซื้อเหรียญนะครับ แบบ Pre-sale นะครับ เป็นหลังจาก IDO เราก็จะได้เข้าไปซื้อแบบ First Come First Serve นะครับ ช่วงเวลา 3 ทุ่ม 15 ถึง 5 ทุ่มนะครับ ก็ผมได้หยอดไปประมาณ 200 กว่านะครับ ได้มา 3,000 เหรียญนะครับ เหรียญจะเข้าตัวเกมเลยนะครับ จากที่แจ้งไปเมื่อคืนในไลฟ์นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลองเข้ามาดูกันเลยนะครับ ก็ในรายละเอียดเนี่ย ตามที่ได้รับแจ้งมานะครับ จะถอนได้ วันละ 500 นะครับ ต่อวัน และต้องมี ตัวละครในเกมเนี่ยอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ถึงจะถอนได้ แท็ก 5% แล้วก็ แท็กจะเหลือ 5% อีกครั้งใน 72 ชั่วโมงนะครับ นะฮะ เปิดถอนวันที่ 23 นะครับ <coughs> เปิด list เหรียญเนี่ย น่าจะวันนี้นะครับ แต่เปิดถอนจริงๆวันที่ 23 ก็เดี๋ยวเรามาลองมิ้นตัวละครกันดูนะครับ ว่าเราจะ ได้เกลือกันหรือเปล่านะครับ เพราะเรทเนี่ยมัน ไม่ได้แย่นะครับ โอกาสออก Uncommon ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ผมคิดว่าจะเปิดสัก 3 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวแรกเลยครับ Legendary ครับ ต้องแคปภาพครับจังหวะนี้ <coughs> ขออนุญาตขิงในกลุ่มก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง มาครับ ได้ แก๊งสเตอร์นะครับ จาก ประเทศบราซิลนะครับ ของเรา stamina 75 นะครับ ค่า steal 172 นะครับ ค่าความว่องไว Agility 162 Strength 191 นะครับ เลเวล 1 โอเค ครับ เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสูงนะ มันไม่ได้เกลือเหมือน เกมอื่นเท่าไหร่นะครับ ก็ ลุยกัน แรครับ แร ได้แก๊งสเตอร์ชาวรัสเซียนะครับ ตัวที่2ไป นะฮะ ตัวที่2แล้วนะครับ มีเปลี่ยนชื่อด้วย เดี๋ยวค่อยลองนะครับ ตัวที่3จัดไป <coughs> จะหา common นะครับ หน้าตายังโหดแต่เป็น common ครับ เป็นแก๊งเตอร์ชาวอิตาลีครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย agility กับ strength เนี่ย มันจะน้อยนะครับ <coughs> ก็ มันจะทำให้ โอกาส ที่จะขโมยสำเร็จ น้อยลงด้วยนะครับ มันจะมีระดับในการ ออกปล้นอยู่นะครับ แล้วก็ มีโอกาสในการถูกจับด้วยเช่นกัน นะครับ 3ตัว 3ตัวแล้วนะครับ เอายังไงดี อีกตัวไปนะครับ น่าจะได้4รูปแบบเลยนะของเรา โอ้โห common 2ตัว พอเลิกนะครับ ผมคิดว่าจะได้ uncommon สักตัว หรือ super rare สักตัวอะไรอย่างงี้นะครับ ได้ common 2เลย เสร็จแล้ว นะฮะ นี่คือแก๊งทาวนะครับ เราจะเอาตัว common ไปลุย ปึ๊บ 60% โอกาสชนะ 75% นี่ 70% นะครับ ยังไม่เปิดโหมดนะครับ <coughs> ถ้าเปิดโหมดการเล่นเนี่ยฮะ เราก็จะต้องเข้าประมาณนี้นะครับ กด Start Adventure นะครับ ถ้ากด Quick เนี่ยก็จะเสีย2 สีแกงนะครับ ก็จะเร็วหน่อย ถ้ากด Start ก็อาจจะมีแอนิเมชันอะไรนิดนิดหน่อยๆให้เราได้ดูนะครับ ก็เสีย stamina ทั้งหมด 15 นะครับ ต่อรอบ reward ที่ได้รับก็อยู่ที่ประมาณ 7มันมีค่า stamina แนะนำนะฮะ ที่ ควรจะมี อย่างนี้ common ควรจะไปเล่นแบบไหน แบบนี้เหรอ นะครับ ได้ 3.5 นะครับ ซึ่งจะมีโอกาสชนะ 90% นะครับ แต่ที่ได้ 5 ละเมื่อกี้ นี่ 5.5 นี่ 3.5 เราลองเปลี่ยนเป็น Legendary ดูนะครับ อ๋อ ถ้ามันเป็น สีสีนี่ฮะ ปึ๊บ ก็คือค่า stamina เรา พอเหมาะนะครับ นี่ฮะ มันจะเป็น แสงสว่างขึ้นมา ถ้าเป็นแบบ มืดๆอย่างเงี้ยครับ ค่า stamina เราจะติดลบนะครับ ค่า stat เราจะติดลบ ไม่ใช่ stamina นะครับ <coughs> วิธีการเลือกก็เลือกจากที่เป็นสีสีก่อนก็ได้นะครับ เมาส์ไปชี้เจอ 5.5 7 3 3 3 5.5 7 4 4 7 <coughs> เราก็จะเล่นประมาณ 7 เนี่ยครับ ก็กดปุ๊บเข้าไปได้เลย อันนี้เล่นได้เลยเหรอครับ เราจะไปไฟกับคุณชลา ลองดูนะครับ ปุ๊บ <coughs> เปิดวันที่ 18 วันนี้ก็วันที่ 18 นะเพื่อน นะ เปิดกี่โมง อ๋อ อันนี้ผิดเกมครับ ขออภัย ก็รายละเอียดเกมคร่าวๆเนี่ยสามารถมาอ่านใน white paper ได้นะครับ ก็จะเป็นการเนี่ย ตัวละครก็มี Rarity 6 ระดับนะครับ Common Uncommon Rare Epic Legendary และ Mythic นะครับ ระดับการออกเนี่ยก็เหมือนตามกล่องสุ่มเมื่อกี้เลยนะครับ ที่มันจะโชว์ขึ้นมานะครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์การออกอยู่แล้วนะครับ Attribute นะครับ ก็จะมีค่าเฉลี่ย รวมๆอยู่ประมาณนี้นะครับ อย่างของผมที่ได้นะครับ <coughs> ก็อยู่ที่ 148 กับ 157 นะครับ รวมๆกัน ต่ำกว่าเกณฑ์ด้วยนะครับ Stamina เนี่ยมัน fix มาตาม Rarity อยู่แล้วนะครับ ก็คือ Common ถึง Epic 60 Legendary กับ Mythic นะครับ ก็จะต่างกันไปเป็น 75 กับ 90 นะครับ ก็มีสัญชาติอยู่ 6 สัญชาตินะครับ นี่ฮะ สามารถมาเลื่อนดูได้ gameplay ก็จะมีอย่างที่พาไปดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีการออกไปปล้นนะครับ ในส่วนของบุคคลแล้วก็ที่อยู่อาศัย แล้วก็พวกกิจการนะครับ ก็ค่า status ที่ใช้ มันก็จะมีค่า status ที่ใช้ที่แตกต่างกันนะครับ <coughs> ช่วงแรกๆก็อาจจะเล่นได้รางวัลน้อยไปก่อนนะครับ เพื่อสะสมในส่วนของ stat นะครับ ที่เราจะได้รับ มีโอกาสถูกจับนะครับ ถ้าถูกจับเนี่ยจะไม่สามารถใช้ตัวละครได้ 48 ชั่วโมงนะครับ หรือถ้าต้องการใช้ตัวละครตัวนั้น สมมุติว่า Legendary ผมถูกจับนะครับ และ Legendary เนี่ย ตัวหาเงินผมเลยอย่างเงี้ย ผมก็สามารถใช้ 25 C แก๊งในการประกันตัวได้นะครับ PVP นี่ยังไม่เคย ผมยังไม่เห็นนะครับ แก๊งทาววอร์นะครับ Challenge your friend and ก็เดี๋ยวต้องรอดู มันมาอีกทีนะครับ จะมีอัปเกรด อุปกรณ์ อาวุธ อุปกรณ์สวมใส่ ในอนาคตนะครับ นี่แล้วก็จะมีการเก็บเลเวลนะครับ ยิ่งเลเวลมากก็ ในส่วนของ status ของเราเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ Marketplace ขายถูก tax 10% นะครับ คนซื้อไม่มีนะครับ เปิดเมื่อไหร่ Roadmap นะครับ ถึงวันที่ 17 แล้วนะครับ Whitelist Sale วันที่ 18 วันนี้นะครับ 20 UTC ประเทศไทยบวก 7 ใช่ไหมครับ 21 22 23 24 1 2 3 ตี 3นะครับ ตี 3 วันที่ 8 ก็จะเป็นตี 3 วันที่ 9 นะครับ Token List PancakeSwap นะครับ list ที่ราคา 0.075 นะครับ แล้วก็ Enable Adventure Mode นะครับ ถัดออกไป อีก 2 ชั่วโมงก็คือเท่ากับเกมเปิดวันที่ 19 นะครับ เวลาประเทศไทยเนาะ 19 ตี 5 นะครับ เกมเปิด นะครับ จะเปิดพร้อมกันทั้ง 2 โหมดเลยเหรอ ทั้ง Adventure Mode แล้วก็ PVP Mode นะครับ แล้วไปเปิดอีกทีวันที่ 23 นะครับ ก็จะมี Enable Daily Withdrawal นะครับ ก็คือเปิดการถอนรายวันนะครับ Must have minimum of one gangster on account to withdraw ก็ต้องมีแก๊งเตอร์อย่างน้อย 1 ตัวละครนะครับ จึงจะสามารถถอนได้ นะครับ ถอนได้สูงสุด 500 เหรียญ นะครับ แล้วก็ โดน tax นะครับ โดนค่าธรรมเนียม 5% ในการถอน ค่าธรรมเนียมขั้นต่ำคือ 10 โทเค็นนะครับ ถอน เท่าไหร่ ขั้นต่ำก็คือ 10 โทเค็น ถ้าเกิน 10 โทเค็นเท่าไหร่เกินไปก็จะเป็น 5% นะครับ ถอนอีกครั้งภายใน 48 ชั่วโมง โดน tax 10% ถอนอีกครั้งภายใน 72 ชั่วโมง โดน tax 20% <coughs> หมายถึงถอนครั้งที่ 3 หรือเปล่านะครับ <coughs> ถอน Reset to 5% หลังจาก 72 ชั่วโมง จากการถอนรอบแรกนะครับ ก็คือถอนรอบแรกเสร็จก็ต้องรออย่างน้อย รอ 72 ชั่วโมงถึงจะโดนแท็ก 48 นะครับ โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ โทเค็นเนี่ย Contract Address รู้สึกจะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ที่ผมแอดไว้ Contract มัน เดี๋ยวมันมีอัปเดตอีกที ต้องรอก่อนนะครับ ทีม เหรียญมีทั้งหมด 100 ล้านเหรียญนะครับ Pre-sale 4 ล้าน Public Sale 8 ล้านนะครับ อยู่ใน Play2Earn 51 ล้านนะครับ พอทีม 10% Marketing 6.5 นะครับ Dex LP 7 ล้านนะครับ Development 36 เดือน Airdrop อีก นะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ทีมก็ยังไม่มี ข้อมูล ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ทีม partner ไม่มี มี Audit นะครับ เป็นของ Tech Audit Tech Audit ประกาศแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ Token Address รู้สึกล่าสุดจะเป็นอันนี้นะครับ นี่ฮะ อัปเดต Contract Address นะครับ ดูซิตรงกันไหม 1B0E นะครับ 1B0E ก็ตรงนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ตัวเกมยังไม่เปิดนะครับ ก็เปิดพรุ่งนี้ ตี 3สามารถซื้อเหรียญได้ แล้วก็ตี 5นะครับ เปิดให้ เขาเล่นนะครับ เปิดให้ฝากนะ แต่ว่า ยังไม่เปิดถอนนะครับ ถอนได้ทีวันที่ 23 นะครับ ทางตัวเกมเนี่ยก็ได้วางระบบในการถอนก็ต้องมี 1 NFT แล้วก็ ต้องมี มีขั้นต่ำในการถอน และแม็กซิมัมในการถอน นะครับ ก็ลองพิจารณาความเสี่ยงดูนะครับ ถ้า ความเสี่ยงมันมากเกินไปสำหรับเพื่อนๆก็ไม่แนะนำให้ลงทุนตามแต่อย่างใดเลยนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมลงทุนในส่วนของเงินที่พอจะเสียได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ